แนะนำ 6 อันดับมือถือสายกล้องในราคาไม่เกิน 6,000 บาท ฉบับรวดเร็วในเวลาไม่เกิน 5 นาทีสำหรับมือถือกล้องดีรุ่นแรกของวันนี้ก็จะเป็น Infinix Note 12 จุดเด่นหรือว่าจุดขายก็จะเป็นในเรื่องของหน้าจอ AMOLED Android เวอร์ชันใหม่ล่าสุด CPU ค่อนข้างแรงให้ฟีเจอร์การใช้งานมาค่อนข้างครบ ให้สเปคหลาย ๆ อย่างมาคุ้มค่ามาก ๆ และอีกหนึ่งจุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือเรื่องกล้อง โดยที่รุ่นนี้จะให้กล้องหลังมา 3 ตัว ตัวหลัก 50 ล้านพิกเซล ตัวที่ 2 จะเป็นกล้องวัดระยะความละเอียด 2 ล้านพิกเซล และตัวสุดท้ายจะเป็นกล้อง AI อาจจะให้กล้องหลังมาแค่ 3 ตัวไม่มีกล้อง ultra wide แต่คุณภาพของภาพที่ได้จากกล้องหลัก 50 ล้านพิกเซลของรุ่นนี้ ก็ถือว่ามีคุณภาพของกล้องที่ค่อนข้างดี ถ่ายรูปดีตัดขอบเนียนมีโหมดถ่ายภาพค่อนข้างเยอะ และทำได้ค่อนข้างดีในทุกสภาวะแสง นอกจากนี้ก็ยังมีกล้องหน้า 16 ล้านพิกเซลที่ถ่ายเซลฟี่ได้ดีมากๆเมื่อเทียบกับรุ่นอื่นในราคาใกล้กัน แถมยังให้หน่วยความจำภายในมาเยอะมากๆถึง 256 กิก ในราคา 6,000 บาทต้องบอกว่าหน่วยความจำรุ่นนี้เยอะที่สุดเลย เก็บรูปเก็บวิดีโอได้เยอะแน่นอน อันดับที่ 5 Redmi Note 11 สำหรับรุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับจุดเด่นด้วยจอ AMOLED ความละเอียด Full HD Plus Refresh Rate 90 Hz CPU ที่ค่อนข้างแรงเล่นเกมที่มีกราฟิกกลางๆได้ จอดีลำโพงดังชาร์จเร็วสำหรับเรื่องกล้องรุ่นนี้จะมีมาให้ถึง 4 ตัว ตัวหลัก 50 ล้านพิกเซล ultra wide 8 ล้านพิกเซล กล้องมาโครและกล้องวัดระยะจะมีความละเอียด 2 ล้านพิกเซลเท่ากัน อาจจะให้กล้องหลังมาเยอะกว่ารุ่นอื่น แต่ในเรื่องของคุณภาพที่ได้จากกล้องหลักของรุ่นนี้ โดยส่วนตัวแล้วผมมองว่าทำได้ค่อนข้างดีในระดับกลางๆเมื่อเทียบกับรุ่นอื่น แต่ก็จะได้เปรียบในเรื่องของจำนวนกล้องที่หลายๆรุ่นในราคาใกล้กันไม่มีกล้อง ultra wide มาให้ใช้งาน ในส่วนของราคาจะอยู่ที่ 5,399 บาท อันดับที่ 4 vivo T1x ก็จะมาพร้อมกับจุดเด่นด้วยจอ 90 Hz CPU ที่ค่อนข้างแรงใช้งานทั่วไปได้ลื่นเล่นเกมที่มีกราฟิกกลางๆได้ค่อนข้างดี เป็นมือถือของ vivo และที่สำคัญคุณภาพกล้องของรุ่นนี้ถือว่าอยู่ในระดับต้นๆเลย ดีมากๆในราคาไม่เกิน 6,000 บาท โดยจะให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัว กล้องตัวหลัก 50 ล้านพิกเซล มาโคร 2 ล้านพิกเซล และกล้องวัดระยะ 2 ล้านพิกเซล อาจจะให้กล้องหลังมาแค่ 3 ตัว ไม่มีกล้อง ultra wide มาให้ใช้งาน แต่ภาพที่ได้จากกล้องหลัก 50 ล้านพิกเซลของรุ่นนี้ ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีมากๆ โดยเฉพาะการถ่ายคน ด้วย AI ของ vivo ที่รู้ว่ากำลังถ่ายคนอยู่ AI ก็จะปรับให้ตัวแบบดูโดดเด่นขึ้น สีผิวดูดีดูสุขภาพดี ตัดขอบได้ค่อนข้างเนียน และทำให้ภาพโดยรวมดูสวยดูดีขึ้นกว่าเดิม ในส่วนของราคาจะอยู่ที่ 5,590 บาท อันดับที่ 3 Realme Narzo 50A Prime ก็จะเป็นรุ่นที่มีจุดเด่นในเรื่องของสเปคภายในที่ให้มาเหมาะสมกับราคา มี CPU ที่ค่อนข้างแรง ใช้งานทั่วไปได้ลื่นเล่นเกมที่มีกราฟิกกลางๆได้และราคาค่าตัวไม่สูงเกินไป ในเรื่องของกล้องรุ่นนี้จะให้มา 3 ตัว โดยที่กล้องตัวหลักจะมีความละเอียด 50 ล้านพิกเซล มาโคร 2 ล้านพิกเซล และกล้องขาวดำ 2 ล้านพิกเซล ก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ให้กล้องหลังมาแค่ 3 ตัวไม่มีกล้อง ultra wide แต่คุณภาพของภาพที่ได้จากกล้องหลัก 50 ล้านพิกเซลของรุ่นนี้ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเมื่อเทียบกับรุ่นอื่นในราคาใกล้กัน มี AI ที่ค่อนข้างฉลาดปรับโหมดได้ค่อนข้างดี ปรับโทนได้ดีในทุกสภาวะแสง ตัดขอบได้ค่อนข้างเนียนทำสีผิวได้ค่อนข้างดี และทำให้ภาพโดยรวมดูดีกว่าหลาย ๆ รุ่นในราคาใกล้กัน ในส่วนราคาจะอยู่ที่ 4,700 บาท อันดับที่ 2 Realme narzo 50 4G ก็จะเป็นรุ่นที่มีจุดเด่นในเรื่องของสเปคภายในจอ 120 Hz CPU ที่แรงมากๆ รองรับชาร์จเร็ว 33 วัตต์ จุดเด่นหลักๆที่เห็นได้ชัดเจนของรุ่นนี้ก็จะเน้นไปในเรื่องของเกมเป็นส่วนใหญ่ แต่ในเรื่องของกล้องรุ่นนี้ก็ถือว่าทำได้ดีไม่น้อยหน้ารุ่นอื่นเหมือนกัน โดยจะให้กล้องหลังมา 3 ตัว ตัวหลัก 50 ล้านพิกเซล มาโคร 2 ล้านพิกเซล และกล้องวัดระยะ 2 ล้านพิกเซล สำหรับภาพที่ได้จากกล้องหลัก 50 ล้านพิกเซลของรุ่นนี้ก็ถือว่าทำได้ดีมากๆเมื่อเทียบกับรุ่นอื่นในราคาใกล้กัน ตัดขอบเนียน มีโหมดถ่ายภาพเยอะ มีลูกเล่นเยอะ ทำสีผิวมาได้ค่อนข้างดี ปรับโทนภาพได้ค่อนข้างสวย ทำได้ค่อนข้างดีทั้งการถ่ายภาพย้อนแสง ถ่ายอาหาร ถ่ายบุคคล และอีกหนึ่งจุดเด่นของรุ่นนี้ที่ให้มาเยอะกว่ารุ่นอื่นในราคาใกล้กันก็จะเป็นในเรื่องของกล้องหน้าที่ถ่ายเซลฟี่ได้ดีมากๆเมื่อเทียบกับรุ่นอื่น ราคาของรุ่นนี้จะอยู่ที่ 5,520 บาท สำหรับอันดับที่ 1 หรือรุ่นสุดท้ายของวันนี้ก็จะเป็น Samsung Galaxy A13 อาจจะไม่ใช่รุ่นที่มีจุดเด่นในเรื่องของสเปคภายในเยอะมากมายอะไร แต่จุดขายหลักๆของรุ่นนี้ก็จะเป็นในเรื่องของกล้อง การที่เป็นมือถือของ Samsung ให้สเปคมาเหมาะสมกับราคาและใช้งานทั่วไปได้ค่อนข้างดี ในส่วนของกล้องรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นหลักๆเลย จะให้มาทั้งหมด 4 ตัว กล้องตัวหลัก 50 ล้านพิกเซล ultra wide 5 ล้านพิกเซล macro 2 ล้านพิกเซล และกล้องวัดระยะ 2 ล้านพิกเซล ถ้าพูดถึงเรื่องคุณภาพโดยรวมของแต่ละรุ่นก็ถือว่าอยู่ที่ความชอบส่วนบุคคล แต่โดยส่วนตัวแล้วผมชอบโทนภาพรายละเอียดของภาพความคมของภาพและการปรับสีของ AI ที่ได้จากรุ่นนี้มากที่สุดในบรรดามือถือที่เอามาแนะนำในบางโหมดบางภาพก็อาจจะทำได้ไม่ดีเท่ารุ่นอื่น แต่โดยรวมในการถ่ายภาพทุกสภาวะแสง ทั้งการถ่ายกลางวัน ถ่ายกลางคืน ถ่ายบุคคล ถ่ายย้อนแสง ถ่ายอาหาร ธรรมชาติ ต้นไม้ สัตว์เลี้ยง หรือการถ่ายในโหมดต่างๆ โดยรวมแล้วก็ถือว่ารุ่นนี้ทำได้ดีมากๆ ในงบไม่เกิน 6,000 บาท ก็คือผมชอบรุ่นนี้มากที่สุดเลย โดยที่รุ่นนี้จะมีราคา 5,350 บาท ใครที่สนใจรุ่นไหนหรือว่าอยากได้รุ่นไหนก็ไปหาดูกันได้ตามร้านตามห้างหรือตามศูนย์บริการได้เลย หรือใครที่ไม่ว่างขี้เกียจจะไปดู อยากจะสั่งซื้อออนไลน์ ถ้ากลัวโดนหลอกกลัวโดนโกงกลัวจะไม่ได้ของก็สามารถสั่งซื้อผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลย รับรองว่าไม่โดนหลอกไม่โดนโกงและได้ของแท้อย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ก็ฟันดี้ราตรีสวัสดิ์ครับผม